เออเราต้องเฝ้าน้ำแหม <laughs> บ่ได้เด้เราต้องเฝ้าทอ
น้องไผ่ไปเป่าเครื่องกันพ่ออีก
โอ้ยปลาเขาแล้วปลาเขาแล้วสอนไว้สอนเอาปลาซิวเด้อคันมันบกมันเอาบ่ได้จ้ะปลาซิวคอกิน
เข้าปาก
เขาปากแค่เดียวเขาตาก็เขา
<laughs> โอ้มันดูดไปเอาโอ
ตัว้นี้ล่ะลุงยุทธว่า
<laughs> โอ้ยปลาซิวมันก็แม่ใหญ่ๆนี่ล่ะโอ้ยปลาซิวเฮาพอได้ก้อยบ่น้อยท่านได้มาเบ้ยพี่น้องปลาซิวแหมสิว่าได้หลาย
โอ้ย
โอ้ยแต่แซ่บๆล่ะ <laughs>
เดี๋ยวว่าพี่ตัวพี่น้องผู้ใดเอเล่พี่น้อง สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านน้อยครับ
สวัสดีครับมาเรียนลุงน้ำโค้งครับวันนี้มายามพ่อใหญ่รุ่นเลยสูบปลาพี่น้อง
มาเจียวพ่อ
ว่า
พอดีเลย ไปใส่ท่อพญานาคคือดอกบัวมันสีเดียวมันสีโดนแม่ มันสีใส่ท่อนี่แหละครับปั๊ม สูบปลาพ่อเนี่ย ไปฝากให้กรุงเทพ
ที่ปลาดุกพี่น้องหาปลาดุกไปแม่น้ำโขง
มาเจียวนี่ตัวไม่ใส่เบ็ดไอ้ ปากไก่หางแหงเนี่ยมาเจียว
ไปใส่เบ็ดปลาครึ่งเนี่ย
ไปลุยข้างคุณต่อ
น้ำแล้ว สองเครื่องสามเครื่องกันนี่แป๊บเดียว ได้ปิ้งได้จี้กันแล้วครับ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ มาตาปลาน้ำกัน
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
ไผ่หวัดดีไหม
มื้อนี้เฮามาสูบปลาสวนอินทผลัมจ้า
น้องไผ่มาแตะเช้าแล้ว
สวัสดีครับบ่าวแอลุงน้ำโค้งครับ สวัสดีครับ
<laughs> เอา
เบา
ลูกชายบ่าวแอลุงน้ำโค้ง
<laughs> มาตีไป
เบาแอบคือหวัดดีรู้แต่
<laughs> โอ้เตรียมสูบปลาไปเบิ่งปลานำกันพี่น้อง ด้วยน่ะ
ปลาให้พ่อใหญ่รุ่นอยู่
ถาลุงรุ่นกับประตูอยู่พุ่น
รุ่นไปธุระอยู่
เอาเขาสิบ่ได้สอนเอาปลาซิวก่อนติเหรอ
เอาก็เอาตัว
บก บ่อนเต็มอยู่
เอากุ้งเอาปลาทู
สูบเอาน้ำขึ้นใส่สวนจ้ะหดต้นไม้หด นั่นเห็นไหม แรงครับพี่น้องเลยหดต้นไม้จ้ะสูบน้ำขึ้นใส่สวน โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วตัวใหญ่แล้วบ่นี่
รอ พี่ เอาแม่ไพ่มาเอาแม่
เห็นตัวใหญ่แล้ว
ว่าตุ่มแล้วเสียรัก
ตัวนี้ก็ใหญ่
โอ้
แล้ว
เนี่ยลุง
เอ้
เสียรักแล้วเสียรักแล้ว
บาด ใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
หาถุงมาหาถุงมา
โอ้น ปลาคอใหญ่
โอ้เสียรักแล้วเพิ่นน่ะ
เห็นล่ะข้าวต้มอ่ะ
เออ
โอ้ลงน้ำอีกคือเก่า
เอาโดดออกไปอีก
อ๋อ บักหอยพี่น้องลงแน่บักหอย
เนี่ยมันจะมานอนแน่ๆอยู่นี่ละนี่
ปาดบักหอยเฮา เต็มอยู่ เนี่ยไล่อยู่ หอยจูบ เอาสิสอนเอาปลาซิวเด้อจ้ะ
เอาลุงหยุด
แม่น้องไปเอา
พูละทาง
กัดนี่
คนละทาง ลัดหัน
ไอ้เจ้ากับลุงหยุดพูละทาง
ลุงแอว่าลัดหัน เออเอา
อ๋อนี่มันแปลงน้ำก็ได้ดอก
เออเราต้องเฝ้าน้ำแหม <laughs> บ่ได้เด้เราต้องเฝ้าทอ
น้องไผ่ไปเบาเครื่องให้พ่ออีกเร็วน้ำไหลบ่ทันเร็ว
เราต้องเฝ้าทอเพราะว่าคันว่าเฝ้ามันน้ำนั่นเฮาเอาบ่ได้เด้
พูดนะพูด
โอ้พุ่นปลาคอเอาพุ่น
พอ พูด
เอ้ย ไปเด้อ
โอ้ยอยาก ให้น้องนัดมาอยู่น้ำเนี่ยเนาะ นัดก็
เนาะโอ้เขาบ่ให้ไปน้ำ
ยอดคือกันเด้
อันนั้นติ
เออรัดไว้รัดไว้
น้ำขอบบ่ได้เพราะว่าอัน
รัดไว้หันละ
แท่งปลาไหลพี่น้อง เอาสิบ่ได้ปลาโอ้ยปลาเข้าแล้วปลาเข้าแล้ว
ก่อนน้ำปลาคอเบิด
สิสอนเอาปลาซิวเด้อจ้ะสอนเอาปลาซิวก่อนเพราะว่าปลาซิวมันเสียนั่น
เอาปูมาทางพี่แน่เด้อ
ไปล่ะ บอกหน่อยเตรียมมาคู่มาโอ้กุ้งพี่น้อง
เอาเตรียมเอาปูมาทางพี่แน่
กุ้งแหม ปลากุ้งลงเนี่ย คักเนี่ยพูดน่ะ กุ้ง
เร่งเร่งเร่งลุกขึ้นโอ้
เอาคู่มาคู่มา โอ้ มันปลาเข้าหมดละเตี้ยโอ้ โอ้ค่อยไปบ่ได้ ติดตมติดตมปลาพูดน่ะพูดน่ะ
เอาลุงหยุดเอามาพี่แน่ลุงหยุด
ปลา ปลา
อ๋อพี่น้องก็เกิดอุบัติเหตุแล้วได้ด่างรุด
นี่จะไปได้ <laughs> ไปบ่ได้
หาด่างรุดได้พี่น้องนะ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้โอ้ลองปลาซิวปลาซิวเดี๋ยวค่อยไปกันเอาเพียงได้ปลาซิวก็ถึงแต่ปลานิ่นน่ะ ปลา ถือปลาพี่น้อง สอนไว้สอนเอาปลาซิวเด้อคันมันบกมันเอาบ่ได้จ้ะปลาซิว
เอา ลงจังไหนล่ะ
แม่ม มา <laughs> เราสิขึ้นมาทั้ง
แล้วหนูลงยังไงล่ะนี่
โอ้
โอ้หูกับพ่อหู
ไม่ใช่ว่า
โอ้
ไม่ใช่ว่าหนูจะไถลงไปทั้งตัวเหรอ
ย อันนั้นน่ะ
ปลาดังมันพลอยเหล่าพี่น้อง
มันขาดอุ้ยปลาดังขาด
ปลาดังพลอยเหล่าพี่น้อง้เอามาเบิ่ง
โอ เอาคืนปลาซิวมันก็หลายตัวอยู่เด้นั่น
ผู้น่ะไปล่างผู้น่ะ
ปลา
น้ำไหลพุ่นน่ะ
ปลาซิวเป็นตัวใหญ่ๆ
ล่างพุ่นเลยล่างลึกกระดานเลย
นี่ละหมกแซ่บเด้นี่ มาเจ็บเอา ปลานิ่นก็ได้ ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆเก็บเอาปลาซิวเขา ปลาพี่น้องปลาซิวแหม
ปลาซิว
นี่นะพี่น้องปลานิ่นก็ถือก
ปลาซิวว่ามันปลาขาวเนาะ
ปลาซิวก็ถือก โอ้ย
เอาตังหน้าพื้นมันล้างจวดสักทีบ่
ฮะ
บ่จวดดอกลุงหยุดเอาไปล้างทางเครื่อง
บ่ล้างดอกลูกโยดเอาสิละ เพราะว่านั่นมันน้ำต้มแล้ว เก็บเอานี่ เอาอันถังอีกอันหนึ่งมาใส่ตัวใหญ่
ไปแม่นาติม
เอามาอีกถังหนึ่ง ถังหนึ่งใส่ตัวใหญ่ ถังหนึ่งใส่ปลาซิว
พี่ก็เอาถังเล็กใส่ปลาซิวดิเดี๋ยวก่อน
เออ
เอาตะกร้าก็ได้เตรียม
เอาหยังก็ได้ เอาหยังมากก็ได้
เอาอันแนวตักปลานั่นมาก็ใส่ก็ได้
นี่พี่น้องบักหอยอ่ะเอ้ยเจ้าสิได้หอบไปปล่อยสาฝุ่นไว้ก้อนตีนี่ หอยหลายคัก หน่วยเต็มอยู่ เฮาสิสูบออกเฮาสิเอา อันเอาปลาคอมันออกปลาคอมันกินปลาหน่อยหมดจ้ะ อยากได้เอาปลาคอออกเราเสีย เลี้ยงปลานิ่น
สิเบิดเป็นบ่ปลาคอก็ได้
<laughs> เอามาปลาธรรมชาติ ปลาคอเฮาออกแล้วมัน
เออ
เอา ปลาคอกิน
เข้าปาก
เขาปลาแค่เตียนในเขาตาก็เศร้า
<laughs>
ลุงหยุดโทษค่ะ
แล้วพี่น้องจักโตแล้วปานนี้เท่านั้น
โอ้มันเป็นหูนี่
ปลานิ่นน่ะ1 2 3 4 5 6
พี่เอาปลานิลไปใส่ในถังนู้นเหรอ
เอามาเอามา
แมนเอาบิงมาเอ็ม
เฮ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ ปลานิ่นก็มีแต่แม่เอ้ยมันไหลล้งไปปลานิ่นแต่แม่ยังจับ
โอ
โอ้ตรงไปที่ยังว่าเทียมเขาหัวหมูหมดแล้ว
บ่ได้ดิ จับบ่เป็นมันสิปักมือ มันไหลลงไป
ตรงนี้เลย
ไปจับระวังโอ้พุ่นลงไปแล้วพุ่น
ก็เลยเข้าตาตับเลย
มา เอาไปใส่อ่างไว้เด้อ
นะ
นั่นตัวหนึ่งบ่ทันหมดนี่
ตัวหนึ่งอะพี่ใส่
นี่ข้างหน้าพี่นะ
นั่ นโอ้ เอาขึ้นมาที่นี่ พี่น้องกำลังเริ่มบกเอาไปแล้ว ปลาคออยู่ใส่เนาะข้าวต้มมาแล้วสิได้เนาะ ปลาคอไหมพี่น้อง
โดดดูแหละแถวนี้ละ
เอามาเอาตรงเอาพี่
เนี่ยตรงเอาพี่
เอามาตรงเอาบวกพี่เจ็ด ตรงเอาบวกพี่ พุ่นน่ะ
ไหลพี่มันก็ดูดไปเบิดแล้วตรงเอาตันเอ้ย
พุ่น เอา
บาดเนี่ยพอท่านนะป้องน้ำลงมาป้องน้ำลงมา
ให้น้ำลงมาลัดเอาปลาซิว
ต้องเนี่ย รุดระบนี่ รุดไปให้
น้องไฟเป็นไงไหลบ่
รุดละวะน่ะ
น้ำไหลบ่
ไหลอยู่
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 โอ้พุ่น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 เอาเขาต้มแล้วเขาต้มแล้ว
เอาแนวมาใส่อันย้อนมาให้ใส่ปลาแน่ถุงปุ๋ยก็ได้
โอ้นั่นนั่นนั่น ถุงปุ๋ย
เอาหยังถุงปุ๋ยก็ได้มาใส่ปลานิ่นนี่
พี่น้องปลานิ่นไปสุกอยู่ใต้อันขอน โอ้มันบืนไปเอาใส่ถุงปุ๋ยเลยบัดนี้เอ
อ๋อ
โอ้จับปลาไปอยู่เลย
ายังลงไปอีกอยู่
โน่จับปลาบ่อยู่จังได๋จะไปฮอดพุ่นบ่
เอา
แนวใส่เอากระสอบมาใส่เด้อพี่น้องแม่น้องไผบ่ธรรมดา
ใกล้บกแล้วใกล้บกแล้ว
อะเร่งอีกด้วย
ปลาคอไปแล้วอยู่ใส่
เอาอยู่ทางหลังเจ้าเนี่ย
ยังล่ะ
ปลา บ่ไหลแล้วพ่อ
บ่ไหลแล้วพอได้น้องไฟว่า
บ่ไหลกระดับเลย
<laughs> ไฟว่าบ่ไหลแล้ว
ครับนี่บ่พ้นมือแม่ดอก
โอ้
แม่งุ้มเอาได้
แม่
บ่ไหลแล้ว
ฮะ ดับ
ทางบ้านลงมาก็ไม่ไหล
แม่น
นี่ละอิสานบ้านดงน้อยกำลังจับ <laughs> กำลังจับ <laughs> พี่น้อง
โอ้เข่าหู
ไป พูดแลนมาแล้ว <laughs> น้ำลุงหยุดพุ่น เอาได้ผุนน้ำลุงหยุดพุ่น เอา โอ้ โอ้ เอาเพียตัวหนึ่ง
มาเด้อเจ้าของ
ปลาคอเขาอยู่ใส่ละปะเดี๋ยว
สอบมาคือ
ปลาคอเขาอยู่ใส่ละพี่น้อง
ได้
อยู่ บน
อ้วนสองมือแล้ว
ลุงหยุดได้
จับปลาสองมือ
ปลาเขาอยู่ใส่แน่ละปะเนี่ย
คุณพระเอกเข้ามาแล้วคุณ
ใส่ล่ะ พระเอกอยู่ใส่ พี่น้อง
จับปลาสองมือ
<laughs> ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
เอานะจับปลาคอให้เบิ้ง
มั้ง มันนั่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 นโอ้นั่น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  เดี๋ยวใส่บิงอ่อนแล้วน้องไผ่ว่าน้ำบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง
โอ้
เอา อันนี้อันถังปลาซิว
สิได้โยนปลาใส่เบาแอก
<laughs> จักบาทกันหน้าติ
สวิงก็ว่างไว้บัดโยนป่าใส่แล้วสวิงออกเลยวะนี่แหม
จักบาทกันหน้าติ มาเด้อมาเด้อ
เอามาถอดบ้าปุ้ย
มาเถอะบ่าวปุ้ยมา
ฮะ
ลงมาลงมา
เบาปุ๋ยมาสิ
หาปานปุ้ย <laughs> บ่าวปุ้ยมา
ดึกขี้ตมใส่เบาปุ๋ยมันก่อนนะ
<laughs> เอาจักบาทเจ้าเพิ่น
ไอ้ โอ้
คือมาจ้าแต่ว่าเดียว
มาแล้วมาโพดมาโพดแหละ
<laughs> เอา มามามาลงมา
สอบอยู่
ฮะ มาลงมาลงมา
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปสอดทางไหน
ลงมาอัน ไปสอบทางไหนพะนะ
ว่าปี
เออ ลงมา
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ ไหนล่ะ มังหันลอยองลงไปใส่ล่ะ จับ กุ้งเขาได้นี่กุ้งได้นี่ กุ้งได้นี่พี่
หลาย
อุ้ยเอาหวิงมาส่วนละกุ้ง
โอ้ของแท้มัน
แยกด้วยจิตกุ้ง
นี่คือของแท้
กุ้งหลาย
นี่คือของแท้
กุ้ง
ของแท้
ฮะ บ่ โอ้สอบบ่ทันแล้วทีเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยมาจากไหนอีก
ลงมาแล้วมันขึ้นบ่ได้
ฮะ
ติดตมติดตมมาเฮ็ดจังไดขึ้นได้บัดนี้เอา
มักเล่นไปนั่นเจ้ฮะมักเล่นไปนั่นเจ้ฮะ
ไปเดี๋ยวขึ้นโอ้ขึ้นได้อยู่ตัวนั่น
โอ้เพื่อนกัน
เอ้ยมันลงมาแล้วบ่ขึ้นได้มันตกตม
มา
สิ
ลงมาสิมาช่วยกันนะมา
มาแม่มันกิน
สิลงมาซอยติ
ลงกัน
มามาโอ้ยเนาะ
เราก็มาให้กำลังใจหมู่กันแหละแล้วว่า
มาแล้วมาก้าฉีดตม เป็นตะก้นก้าฉีดตมหมาก้าฉีดตมพี่น้อง หมาติดตม เอา
รถมาดึงขึ้นสิ
โอ้โหโห ตมแห้งตมแห้งลงมา
ลงมาแม่บ้าปุ้ย
โอ้ยตกตม มาบาปุย มาบ่แล้วดอก
คือปลาหันหอยไง
หอยก็หลาย
หอย
ปวด <laughs> มีการโบกไม้โบกมือให้แฟนกลับ <laughs> โบกข้างนี้น้ำเนี่ย เบ้อเห็นบ่พี่น้อง <laughs> บาปุยมาแล้วเด้อ
ใส่แนวใดลุงยศ ใส่แนวใด
นี่ท้องปุ๋ยพุ่นอ่ะ
เอาจับปลาสองมือผมตัว
ท้องปุ๋ยหนึ่งพุ่นอ่ะ
ห่วยแล้วว่าดีได้จะปลาสองมือหลุดเด้
ไปล่ะ
เบาแอล่ะบ่ทันได้จับอยู่ดึกใส่แต่เมียอยู่นี่
งบมองไหนเนี่ยคอยตัวนึงอยู่กับมุดมือไม้
อืม
เอาเวียงมาเอาของแท้นี่
มันอยู่ในตุ่ม
แต่เจ้าของแท้เด้อ
อิหยังคือของแท้
ของแท้พะนะแต่เบิ่งน้ำลุงแอ
ฝึดไปฝึดมาอยู่นี่
นั่นงุ้มบ่ได้แล้ววะ เราเบิ่งของแท้พี่น้องรุ่นของแท้
ใส่ลงก่อนนี่ เอาวิ่งมาแล้วเนื้อจุย ไปไล่ได้บ่นี่
เดี๋ยวแล้ว
นี่ตัวนึงไปแล้วลุงยศ นั่นขาเจ้าน่ะ
นั่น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 เขาขากินแล้ว
โอ้
ได้บ่ล่ะ
วิ่งก็ห่างห่าง
หญิงขาด พี่น้อง
ส้นอยู่ไสเนาะบัดบ่มีวิ่ง
พี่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 
มันยัง มาเบิ่งกันน่ะ ฮะ โอ
ตัวนี้ล่ะลุง
้
นี่ละแลนไปแลนมาอยู่
ยุทธว่า
<laughs>
ตัวนี้ล่ะพะนะ
อะโต ของแท้บ้าวแอไปกินแล้วตัวนึงพี่น้อง
นี่ล่ะ
โตของแท้บ้าวแอไปกินแล้ว
ได้ละถุงหนึง
โอ้ เอา
โอ้ยนี่ได้ตัวนึง
ไม่ยังล่ะ เอา
เอาเนี่ย
ตัวหน่อยบ่เอา <laughs> ตัวหน่อยบ่เอาหรอกติ ว่าตัวหน่อยบ่เอาหรอกติ เอานั่น
เอาแล้วว่า
ปลานิ่นตะคอยจับพี่น้อง
วิ่งมาพอดีสอนปลาซิว
ยังได้บ้าปุ๋ยขวดเลยตินี่เด็บตัวหนึ่งไหมป
เอาไปก่อนสนะปลา เพราะว่าปลาดุกอยู่นี่ไหม
ลาเข็งไหม นี่ปลาเข็งตัวหนึ่ง โอ้ย กุ้งเด้น่ะกุ้งเด้น่ะ กุ้งนี่นี่
อ้วนน่ะแน่นอน
ขวดลุงหยุดได้ยัง เอาถุงปุ๋ยไปใส่ลุงหยุดเนี่ย
ใส่แอลไปนั่งก่อนนะ
ปลานิ่นปลานิ่น
ปากมือดีเด้อ
บ่ปักดอก
แม่นคักเนาะ
<laughs>
มุมนั้น
แม่นคัก
แม่นคัก
ปลาตัวนั้น
ได้เจ้าสาจักโตบ่ลุงหยุด
ฮะ
ได้จักโตไปโอ้ยได้แต่หอย
ได้แล้วมีแต่หอย หอยหลายปล่อยมั้ย
ตัวนี้ไปใส่
ฮะ
หอยปล่อยวะ
เอาถุงปุ๋ยมาใส่
ปล่อยจักโตไปบ่ปุ๋ย มาหน่อยตัวนั้นมันลงมานั่นซอยแล้วมันตกตมบ่หัน
มามาอีหลามา
มันขึ้นบ่ได้
มาให้กันจะพูดว่าซั่นมันว่า
ก็ดูคือเจ้าของ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs>
ดูคือเจ้าของ
ก่อนนะ
มันก็สิมารับเจ้าของเนาะมามามา
มาแม่วันศิล
เจ้าของบ่มา เจ้าของบ่มาสิ เอา
เจ้าของพาลูกไปสอบ
<laughs>
เอาปี
เลยมาแทนมันเลยมาแทน
มาปี
คืนหม้อหนึ่งบ่
เอา โอ้ย เห็นตัวหน่อยมานำเอา
ตัวห้องอากาศบ่มีถึงนะ
<laughs> อยากได้เจ้าสะเนี่ย
รับ
<laughs> กินไปแล้วกินไปแล้วพะนะบ้าแอไปกินแล้วพะนะ
แม่น แม่นขนาดเด้ แม่นขนาด
ถือก็ถือตัวนั่นตี มันหยุดไปตัวหนึ่งละเอาถุงปุ๋ยไปใส่หน่อย
โลกว่าเป็นได้ตัวนั้น
นั่นใส่กุ้ง มองนี่ต้มนี่ลุงหยุดเลิกขนาด ยังได้บ้าปุ๋ย
ท่านปล่อยตัวอยู่
โอ้ เป็นปล่อยจากตัวบองนี่ต้มเลิก
ไปเรื่อยๆพ่อเบิดดอก
เนาะ เอา เรื่องไหน <laughs> ทางนั้นไก่กินกล้วยพี่น้อง ทางนั้นไก่กินกล้วย
แล้วก็ว่าสุกข้าเกลือแซ่บว่าซั่น
<laughs>
ว่างก็น่ากิน
เอา เป็นยังไงปลาเฮาเขาต้มหมดละติ
นี่คิดตัวนึง
ไหนล่ะ อันนี้ปุ่น
เอา
โยนมา เอาใส่ในลุงหยุด
แต่ปลาซิวนี่ก็คักปานหยังล่ะ
ได้ละปลาซิวห้อง
เพื่อ
โอ้ยปลาซิวมันจะ
ใส่ปุ๋ย
แม่ใหญ่ๆนี่เราไปก้อยปลาซิวห้อง ตอนบนเลยพ่อก้อยเด้อตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ย
ว้าวได้หลายแล้วพี่
ปลา
พี่
เปิดเว้ยมาปุ๋ยได้อีกโอ้ก็ติดตม
นี่ตัวใหญ่
เอ้า ก็ติดตมไปบ่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องเปรี้ยวเลยพี่น้องมันนี่ ปลาทั้งกุ้งตัวนี้ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว นี่ละเอาช้อนไปก้อย
เข็งไงเข็งไงพี่น้อง
โอ้โหปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง เอา
เข็งไงใส่ละเออ
ตัวใหญ่เด่นแม่บักใหญ่โดน โอ้ ฟ้าก็ครึมก็ฝนติดตกแล้วพี่น้อง สาปลาแล้วฝนติดตกซะดู
แล้วพอดีละตกมาใส่สา
ใช้สาไว้ที่บ่ได้บก โอ้ยขึ้นบ่ได้
ไปบ่ได้แล้วนี่
ติดตมติดตม อย่างในทางนั้นพ่อเจ้าสาไปเบิ่งลุงแหวนแล้วได้หลายเลยพุ่น กำมามีแต่ไปเข็ง
<laughs> บ่าวแอ
ไปบ่ได้
สี่ตัวฮะ
เต็มกำมือมัน นับไปนับขอบสะ
ปนให้กินแน่ปนให้กินแน่
สิได้กินป่นจังไดสาป่า
นี่
พี่น้อง
ปนปลาเค็งนี่เด้ออย่าลืมเด้อนี่เด้อ
ไอ้เฉียงไปป่นติ
ปนโอ้ยปนปลาเค็ง
ปิ้งแล้วเนาะ
ตัวเดียวใส่บักเขียจักโลนึง
เห็นแต่พี่น้องทางเจ้าข้านตัวคนป่นใส่บักเขียเนาะ เด้อพี่น้องมาจับปลาน้ำกันอ๋อมาปุ้ยฟอของแท้แล้วนั่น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 เอาโอ้ยหอดลูกแอกกักเอา
เอา
โอ้ยเปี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 ย
เอาไว้เฝ้าสา
บ่แล้ว
เฝ้าสา
นี่ละตัวกินปลาหน่อยเฮา นั่นนั่น นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอา
มานี่มานี่มานี่
มาเดี๋ยวเสร็จแท้
สงสัยสิเป็นตัวผู้ว่ะ
เดี๋ยวเสร็จแท้เดี๋ยวเสร็จแท้
สาวๆว่าได
เป็นผู้บ่าวน้อยเห็นผู้สาวว่าได้นั่นแหละ
มันแล่นขึ้นมาหาเนาะ
นั่น
เอา
เอา
จับแล้วลุงหยด
มามามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
นั่น
มาแม่มาแม่
อ้าวสั่นแล้ว สั่นแล้วมุดตมแล้ว
มันอยากมาพี่
เห็นบ่ ฮะ ไปหาแม่น้องไป สิว่าสิพ่อตัวดึงอ่ะ
แม่น้องไผ่
มันธรรมดาดิ
พ่ออย่างเดียวได้แล้ว
เพียงได้บ้าปุ๋ยพ่อไป
มีซีรีส์อยู่
มีซีรี
นั่นมองนั่นน่ะเราว่าน้ำซึมลงนั่นน่ะเราว่า
ตัวใหญ่พี่น้อง นี่เจ้าสาเขาตีนี่ ฮะ
เจ้าสา
เจ้าสาแล้ว เอ้ย พ่อเขาตกมันบ่ถึกแล้วเนาะ เราก็หลายยิบเติบอยู่น่ะได้ขึ้นไปแล้ว อันนี้
โอ้สะ
ตาคอเขาสิอยู่บ่องได้แน่
สะกลางโค้งเนาะมันสะอันกลางห้วยเนาะอันนี้ตัวนึง
โอ้ยนั่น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 บ่อนแล้วนั่นนั่นนั่น
มันเอาอยู่บ่
นั่น
ปล่อยไปเป็นยัง
ฮะ
เอา
เสียงหยัง
เสียงไฟ
เพื่อนฟ้าห้อง
<laughs> ยังลุงหยุด ปลานิ่น โอ้ ปลานิ่นคือเก่า
มีปลาคอ
เอาหน่อยแม่เอาปุ๋ยไปจับปลาเนี่ยปลานิ่นโอ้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 นั่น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 
เห็นว่าเราจับปลาสองมือได้น่ะ
พุ่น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 
เอาใส่ถุงผ้าไว้น้ำลุงหยด
<laughs> ลองเบิ่งเสร็จแล้วว่าปลาคอเด้ ปลาเข็กปลานิ่นนี่
หาทัวร์ละบ่
หาตัวไป
ทำคาเฟ่เลย
เป็นยังไงเฮาหมดสาไป
พื้นเบิดบ่เบิดแล้วแนวหมุดจมเอาไว้เฝ้าสะแน่
ถุงปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง ต้มลกอยู่
เป็นแกะมัน
ไม่ยังมาปุ๋ยทั้งนั้นน่ะ
ไปไหน
โอ้ย เป้า ไม่ยัง ผู้ใดสิได้ดึกทางนี้ไม่ได้ดึกเด้
หาเลี้ยงดี
<laughs> อยู่ไกลกันปานนี้ไม่ว่าดึกเด้ <laughs> พี่น้อง น้องไปว่าไปดึกมากไปนะ <laughs> เอา
ใกล้ๆก็
พอหูปลาไหลบ้าบ้าปุ๋ย
ท่านพ่ออยู่ เมื่อถาไปรุ่นกัน
ถ้าลุงนุ่นข้าเดียวจึงแท่งปลาไหลเฮา
เขาจะเอามาที่จากลาบ
เออ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปได้แท่งน้ำมู ยังในทางนั้นลากขึ้นมาเลย <laughs> ลุงหยุด ในถุงปุ๋ยหนึ่งแล้ว
มื้อนี้บ่แท่งไปน้ำนอนหลับเลยมื้อ
กินมาหมดดอกเฮาถุงปุ๋ยนั่นก็เลย
เดี๋ยวหูหนึ่งไหม
พี่น้อง พอหูปลาไหล เดี๋ยวค่อยติดตามเด้อพี่น้อง
ทุนกันต่อไป
แม่น้องไผว่าสิลงมาใหม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปห้อยติดตามหูปลาไหลหลายอยู่แม่นบ่บ้าปุ๋ย
แม่น
รอลุ้นนับกันเด้อจ้ะ
ทั้งหูเก่าทั้งหูใหม่
เอ้ยหู ปลาไหลหลายคัก
หลังไฟลัดโลดนะแอ
<laughs> อย่าเพิ่มเบาอย่าเพิ่มเบา
โอ้ย
โอ้ยปลาดุกลูกแอนหาหน่ะตัวนั่นน่ะ ใส่ล่ะ ถึกบ่
ตกใจเหมือนผมเป็นอีหยัง
<laughs> เออ เอาเบิ่งพี่น้อง เอาให้ไม่ได้เด้อปลาดุกตัวนั้น เบิ่งปลาเฮากันนะบัดนี้ ได้หลายปานใดปลาซิวเฮาพอได้ก้อยบ่ ก้อยได้เนาะโอ้ยเป็นตาแม่ใหญ่ๆพุ่นลงปุ๋ยเทลงนี่ลงหยุด เทลงกระบังเฮาเลย มาเบิ่งนำกัน โอ
ปั่นพูดกันได้เนาะบัดนี้เนาะ
้ <laughs>
ว่า
ปวดอ่ะ
เดี๋ยว
เครื่องกะละมัง
เกินกระมัง
เจ้าของสาแน่อิสานบ้านดงน้อยแน่บ่าวปุ้ยจูพักแน่บ่าวแอลูกน้ำโขงแน่เบิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ มื้อนี้ร่วมช่องเด้อจ้ะมื้อนี้ร่วมช่องพูดน่ะโอ้มื้อ
ร่วมช่องร่วมช่องมือนี่
เพราะเพิ่ว่ากระทินน้อยพุ่นแล้ว
นี้ร่วม
โอ้กะกินน้อย
กระถินหน่อยกระถินหน่อยท่านได้มาเอ้ยพี่น้องปลาซิวแหมงามคักงามแน่
ก่อยใส่หมดแดง
นี่ตัวใหญ่
ก้อยแล้วเนาะ
เอาเทน้ำบ่
เอา เอา บ่ พี่น้องยันพี่น้องบ่เห็นละติว่าได้หลาย
โอ้ย ว่าตัวพี่น้องคนไหนเอเล่พี่น้อง
แท้ๆแล้วโอ้ ย กินว่าหมดกินว่าหมด
สั้นสีบ้องอันสีแบ่งกันถือคือหาช่องพี่น้องเลย
พูดอ่ะ บ่แบ่งดอกพี่น้องทั้งสิต้มกินน้ำกันแม่นบ่บ่ปุ๋ย
โอ้ยกินมะเมิด
ติ
บ่พ่อก็ไปกินที่กระทะมาบัดมาต้ม
เอาฝากพี่ฝากน้อง
เอาสั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอิสานบ้านดงน้อยเบาปุ๋ยจูพักเบาแอร์ลูกน้ำโขง แล้วก็คนใหญ่น้อยซอยเดิมครับผมอยู่ดีมีแห้งแฟนคลับสุภูสุคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ่าวแอร์ปิดคลิปเองเลยพี่น้องมื้อนี้
งานปิดเบาเอล่าแล้ว
เราเป็นเจ้าของช่องให้มื้อนี้